สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขสบายค่ะ ทุกเวลาดีๆ แบบนี้ตอนเที่ยงตรงนะคะ
ใช่ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะ มีสุขภาพดีง่ายๆ ด้วยตัวของคุณเองด้วยค่ะ แล้วก็มาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ซึ่งก็จะไขปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพให้แก่คุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สำหรับ ช่องทางการติดต่อนะคะ www.facebook.com/sharetv.co.th ค่ะ แล้วก็ตู้ปน72 อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี 11120 นะคะ คุณผู้ชมเขียนจดหมายมาหาพวกเราได้ค่ะ แต่วันนี้สิคะคุณพี่
เออพี่เขาเอ๊ะทำไมอันถอดรองเท้าจัดรายการใส่เลยไม่สุภาพ
คุณ น้องขอบอกคุณน้องขอนั่งแบบชิลๆนะคะ คุณผู้ชมคะจะต้องขอประทานโทษค่ะคุณพี่ วันนี้คุณน้องปวดเท้ามาก
ไปทำอะไรมาคะปวดเท้า
คือจะเน้นว่าไม่อยากจะสวมเท้าเข้าไปในส้นสูงเลยค่ะ เมื่อวานคุณน้องไปทำงานมาค่ะ คุณพี่
ไปชกมวยเหรอ
<laughs> คุณมีค่ะ มันยิ่งกว่าชกมวยนะสิคะ เพราะว่า
ไปทำอะไรมา
คุณน้องตื่นมานะคะก้าวเท้าลงจากเตียงแค่นั้นละค่ะ เหมือนข้อเท้าคุณน้องจะแตกเลยคุณพี่
ค่ะ เกิดอะไรขึ้น หรือไปต่อยใครเขามาคะ
ก็เมื่อวานค่ะ คุณน้องก็ไปยืนนะคะ ไปงานอีเวนต์มาค่ะเป็นพิธีกรพูดอยู่ประมาณ
อื ม
5 ชั่วโมงได้ค่ะแต่
ค่ะ
5 ชั่วโมงนี้ก็คุณน้องก็ยืนสวยๆยืนนิ่งๆ แต่ส้นรองเท้าคุณน้องนะคะ
อา
คุณพี่ขาเป็นคนที่บ้ารองเท้ามากชอบซื้อรองเท้าส้นคู่ไหนสวยส้นอันไหนเก๋คุณน้องจัดเต็มค่ะคุณพี่
ค่ะ อืม อา
และเมื่อวานคุณน้องก็ได้รองเท้าคู่ใหม่มา ส้นสูงประมา
เก๋ไก๋สไลเดอร์
ณ 4 นิ้วได้ค่ะคุณพี่
อุ๊ยยืนไหวได้ยังไง
คือคุณพี่ขาเราเป็นผู้หญิงนี่คือยิ่งแบบเขาเรียกว่าส้นสูงเนี่ยมันจะเสริมบุคลิกภาพ เสริมทุกอย่างแล้วถ้าคุณน้องไม่ใส่ส้นสูงเนี่ยคุณน้องก็จะไม่ใช่ผู้หญิงที่สง่าเพราะปกติคุณน้องก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณพี่
เออ
แล้วก็เนี่ยค่ะ อาการก็มีแค่นี้คุณน้องไม่ได้ทำอะไรมานะคะ
คุณผู้ชม ฟังอนันต์ดูสิคะเสริมบุคลิกภาพมาดูมาจัดรายการต้องถอดรองเท้าอย่างนี้ถามสักคำหนึ่งเถอะมันเสริมสุขภาพยังไง
ใส่ก็ได้ค่ะใส่ ก็ได้ค่ะคุณพี่เสริมสุขภาพให้สุขภาพแย่ลงนี่สิคะคุณพี่ค่ะโอ้โหปวดมากค่ะ
ใช่แล้ว เออแต่ว่าพี่บอกอันว่าอันนะว่าแหมมันจะเสริมสุขภาพยังไงพี่เองก็เลี่ยงไม่ได้
ค่ะ ค่ะคุณพี่
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราไปไหนเงี้ยไม่ว่าจะติดต่อสถานที่ราชการหรือทำอะไรส้นสูงมันเป็นจัดอยู่ในหมวดหมู่ของการมีบุคลิกภาพที่ดีหรือการเคารพสถานที่
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
แปลกเนาะ ทำไมเขาไม่มีใครเขียนว่ารองเท้าแตะแบบป้าๆแบบแตะแบบแผ่นๆอย่างเงี้ยมันแบบเข้าสถานที่ราชการแล้วเหมาะสมใคร้เป็นคนบัญญัติขึ้นมา
<laughs> โอ นั่นน่ะสิคะ แต่มันก็เป็นความจริงใช่ไหมคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยอันเชื่อว่าปฏิเสธไม่ได้ค่ะคุณพี่
อืม ค่ะ
และผู้ชายหลายๆคนก็ชอบ
ใช่แล้ว อ๋
จากแบบว่าคุณน้องไปสำรวจความคิดเห็นจากคนข้างเคียงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะคุณพี่เขาก็บอกว่าผู้หญิงใส่ส้นสูงเนี่ยจะดูเซ็กซี่
ค่ะ แต่ผู้ชายก็ไม่วายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะทราบแล้วแต่อีกหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะคะเขามีรองเท้าผู้ชายที่เหมือนกับรองเท้าหนังธรรมดาเนี่ยแหละแต่ข้างในเสริมส้นนะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ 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 โอ
ใคร้ที่อยากจะมีส่วนสูงขึ้นสำหรับคุณผู้ชายลองไปหาซื้อกันดูแต่ถ้าเกิดใครใส่แล้วมั่นใจเลยว่าจะมีอาการปวดไม่แพ้กับเราเลยทีเดียว
ย ใช่ค่ะอันนี้พี่เนยกำลังอยากจะให้คุณผู้ชายอะค่ะมีอาการปวดเหมือนคุณผู้หญิงอย่างพวกเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บางคนเขาแบบว่าส่วนสูงเนี่ยไม่ดีจริงๆก็อยากจะเพิ่มส่วนสูงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เสริมกับบุคลิกคุณผู้ชายจริงๆแต่ว่าอาการที่เกิดขึ้นก็คงเหมือนกับเรานะคะว่าปวดค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะเลี่ยงแต่ว่าในหลายๆครั้งค่ะเมื่อความสวยความงามหรือว่าความดูดีอาจจะมาก่อนสุขภาพในบางเวลานะคะก็คงจะเลี่ยงไม่ได้
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะงั้นอานก็จะสู้ต่อไปค่ะคุณพี่อันนั้นก็จะใส่ไปแต่พูดถึงเรื่องการปวดข้อเป็นการปวดขาแบบนี้คุณพี่ขามันจะมีอันตรายมากหรือเปล่า
ค่ะ มันต้องมีสิคะเพราะว่าปวดเนี่ยนะคะอะไรที่ปวดมักจะไม่ดีแต่ว่า
อืม ค่ะปวดใจก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
ปวดใจก็ไม่ดีต้องรีบหาคนดามด่วนนะคะ
โอ้โหอันนี้คงจะยากค่ะคุณพี่ขาคงจะไม่มีหมอดามใจคุณน้องแล้วล่ะ
<laughs> แต่ แต่ว่าการปวดเนี่ยส้นสูงมันแย่มากไอ้ใจเนี่ยบางทีมันยังรักษาได้มีคนมาข้างๆแต่ไอ้ขาเนี่ยมีคนมายืนข้างๆก็ไม่ได้รักษาค่ะไม่ว่าจะปวดตามน่องนะคะหรือใส่ส้นสูงอาจจะปวดลามไปถึงหลังใครที่มีอาการแบบนี้นะคะแล้วใส่ส้นสูงไม่ต้องตกใจคุณเป็นคนหนึ่งที่ปวดแบบปกติอย่าเพิ่งว่าโอ๊ยตายฉันแย่กว่าคนอื่นค่ะเป็นอาการปกติรักษาให้หายได้รวมถึงทำให้ดีขึ้นได
ค่ะ เฮ้ย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ้ืม
ง่ายๆที่สุดก็คือการไม่ใส่ส้นสูงแต่จะเลี่ยงได้ไหม
คุณพี่ใช่นะสิคะก็เราจะต้องปรึกษาคุณหมอเลยไหมคะคุณพี่คะถ้าการปวดขนาดนี้เพราะคุณน้องเคยได้ยินมาว่าปวดเท้าปวดข้อมากๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรครองช้ำได้ง่าย
แน่นอนที่สุด ลองช้ำ
รองช้ำพี่เนยเคยได้ยินหรือเปล่า
เหมือนกระเป๋ายี่ห้อลองชอมหรือเปล่ารองช้ำพี่ก็เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าไอ้รองช้ำเนี่ยมันเกิดจากอาการอะไรกันแน
<laughs> ถูกต้องค่ะคุณพี่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแต่คุณน้องทราบมาว่าไม่ได้เกี่ยวกับส้นสูงเหมือนอาการที่คุณน้องเป็นอย่างวันนี้หรอกค่ะแต่มันก็จะมีหลากหลายสาเหตุซึ่งเราก็จะบอกคุณผู้ชมไม่ได้ยกเว้นคุณหมอนั่นเอง
่ อืม ค่ะ ใช่แล้วแต่ก่อนที่จะไปพบกับคุณหมอนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนยก็จะมีเกร็ดดีๆที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยป้องกันอาการปวดจากการใส่ส้นสูงแล้วก็
ค่ะ ว้าว
รับรองว่าดีมากแล้วเดี๋ยวเราก็ไปคุยกับคุณหมอกันว่าไอ้รองช้ำเนี่ยซึ่งพี่รู้จักแต่รองชอมเนี่ยนะจ๊ะมันจะต่างจากรองชอมนะคะยังไงนะคะเดี๋ยวยังไงช่วงหน้าเราไปคุยกับคุณหมอกันค่ะ
ดีใจจังเลย ค่ะ ค่ะ ส่วน ค่ะ ค่ะ ในบรรดาผลไม้ทั้งมวลผลไม้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีของผลไม้นั่นก็คือมังคุดค่ะด้วยลักษณะภายนอกของผลที่มีกลีบเลี้ยงตัวติดอยู่หัวที่ขั้วของผลไม้คล้ายมงกุฎของพระราชินี ส่วนเนื้อในก็จะมีสีขาว มีรสชาติที่แสนหวานอร่อยน่ายกย่องเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แล้วขอบอกเลยว่าหาผลไม้อื่นมาเปรียบไม่ได้เลย เนื้อมังคุดช่วยในการขับถ่าย และยังได้สารอาหารวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ อีกหลายชนิด เช่นน้ำตาล กรดอินทรีย์ แคลเซียม ฟอสฟอรัส และเหล็กอีกด้วยค่ะ